ตลอนข่าวขำๆวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรื่องของความเฟลกัน แต่ความเฟลที่บอกไม่ใช่ของคนนะคะ แต่จะเป็นความเฟลของเหล่าสัตว์ ซึ่งแต่ละตัวจะเฟลกันขนาดไหนนั้น เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่คู่แรก เจ้ากระรอกกำลังบินเท่ๆไปหาเจ้าของ โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูซะจริงๆ แหมเปิดตัวมาเท่มาก แต่ทำไมตอนจบมาเฟลขนาดนี้ อาจเป็นเพราะน้องกระรอกคงกะระยะผิดไปหน่อยแน่ๆ โอ้ยเห็นแล้วเจ็บแทนเลยนะคะเนี่ย มากันที่คู่ของน้องหมาเพื่อนสีกันบ้าง เรื่องต่อไปนี้บอกเลยว่า เพราะความหิวเป็นเหตุแน่นอน เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แต่จะเป็นเหตุการณ์อะไรนั้นไปดูกัน โถก็โกเด้นมันหิวอะเนาะก็เลยต้องกินมูมามเป็นธรรมดา แต่ก็แอบสงสารเจ้าไซบีเรียนเหมือนกัน จะมากินแบบชิวๆซะหน่อย ดันโดนเจ้าโกเด้นพุ่งมาแย่งกินซะแบบนี้ เล่นเอาตกอกตกใจลื่นล้มไม่เป็นท่าเลย โหเสียลุกเท่ๆหมดเจ้าไซเอ้ย แต่เจ้าโกเด้นนี่ก็หวงซะ สุดท้ายหกเกือบหมดจ้า มาต่อกันที่น้องแมวกันบ้าง เหตุเกิดกับเจ้าแมวส้มตัวนี้นี่แหละค่ะ ที่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าไอสิ่งที่อยู่บนตัวของมันเนี่ยแหละ ไม่ใช่มือเจ้าของนะคะ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปชมกันเลยค่ะ เป็นใครก็ต้องตกใจกันเป็นธรรมดา ใครจะไปคิดละว่าไอ้ที่อยู่บนตัวมันจะเป็นงู ไม่ใช่มือเจ้าของ ก็อุตส่าห์ดีใจนอนให้เกาแบบสบายๆ ที่ไหนได้เป็นเจ้างูนี่เอง เจอแบบนี้ถ้าเป็นแมวก็คงกระโดดเหมือนกันนะเมียว มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความลุ้นกลายเป็นเหตุให้เจ็บตัวได้จะเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่า ก็ความมันเป็นเหตุสงสัยคู่ฟุตบอลที่น้องหมากำลังดูอยู่มันคงจะตื่นเต้นเร้าใจมากๆแน่เลยล่ะค่ะน้องถึงได้มีอาการลุ้นจนเป็นอย่างที่เห็นแบบนี้เรียกได้ว่าลุ้นจนร่วงจากโซฟากันเลยทีเดียว และนี่ก็คือความน่ารักปนฮาของเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงแสนรักที่คุณเองก็อาจไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเป็นได้ถึงขนาดนี้ไว้ใครมีคลิปเด็ดๆของสัตว์เลี้ยงของคุณส่งมาให้เราชาวตลอดข่าวดูบ้างนะคะ